สวัสดีครับ เราเข้าสู่รายการลมโชยบาร์เบอร์ เทปแรกของเรานะครับ ได้ช่างมาจาก
จาก
นี่แหละแถวนี้แหละเก็บเอาแถวนี้แหละครับ เดี๋ยวคอยดูกันร้านโจ้ลมโชยบาร์เบอร์
ไหนร้านนี้ใช่ไหม
นี่แหละร้านนี้แหละถ้าออกมาไม่ดี อย่าพาแถวนี้ เห็นหน้ารีบออกจากร้านให้เร็ว แล้วดูมันจะออกมาเป็นทรงไหน
เดี๋ยวดูหน้าตาคนตัด
มันก็อยู่นิ่งๆสิ
เอานิ่งแล้วเนี่ย
ถ้าไม่นิ่งมันก็ไม่ออกเป็นทรงแล้ว
ถ้ามันไม่ดีก็พี่โบ้คนเดียวแหละนะ
กำลังหมั่นตั้งใจคนหนึ่งนั่งทำสมาธิ มันจะออกมาดีไหมหนอ เตรียมหาร้านแก้เลยนะ
80 บาทไม่ใช่เหรอ
80 บาทพี่
เฮ้ยกูไม่มีตังค์เลยวันนี้เอาดีๆเฮ้ย
อันนี้มันฟรีนะนี่
บ๊ายบายยัง โอเค เจอกันเทปหน้าครับ